ถูกปฏิเสธวีซ่า เพราะอายุน้อย ไม่มีลูกและไม่ได้แต่งงาน You are young, have no children and are not married ครับนี่คือใบปฏิเสธ ข้อความในใบปฏิเสธวีซ่าของสถานทูตครับสวัสดีครับออฟ GoNoGuide วีซ่าอันนี้เป็นหัวข้อที่ออฟจะมา เล่าจดหมายแนะนำตัว แล้วก็เล่าเคสต่างๆ และหลังจากนั้นจะมีการวิเคราะห์ ให้ฟังด้วยว่าเออควรจะเตรียมอะไรเพิ่มเพื่อให้วีซ่าผ่านนะครับ อันนี้ก็เป็นเคสที่ถูกปฏิเสธวีซ่ามาก่อน แล้วก็มาให้ GoNoGuide ช่วย ครับ ผ่านเปล่าไม่รู้อะน่าจะผ่านนะ <laughs> ครับเป็นเคสในอดีต <laughs> อ๋อก็ไม่อดีตมากนะปีที่แล้วเอง โอเค ครับ ก็คือเดี๋ยวจะ อันนี้เป็นใบปฏิเสธของวีซ่าเชงเก้นนอร์เวย์ซึ่งโดยปกติแล้วใบปฏิเสธวีซ่าเชงเก้นมักจะไม่ได้อธิบายนะ มักจะแค่แบบเป็นเหมือน ตัวเช็ค ข้างหน้าสี่เหลี่ยมเล็กๆ เสร็จแล้วก็มีข้อความข้างหลังว่าข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบถึงสิบสิบกว่าข้อสิบสามอ่ะอย่างนี้มีตั้งสิบเจ็ดข้อเนี่ย แล้วก็จะแค่ติ๊กมาจะไม่ได้อธิบาย ครับส่วนของคนนี้ โดนติ๊กแค่ข้อเดียวเองก็คือข้อสิบสามซึ่งเป็นข้อที่ยอดฮิตที่สุด เวลาท่านสถานทูตนึกอะไรไม่ออกท่านจะติ๊กข้อสิบสามอย่างเดียว ก็คือ there are reasonable doubt as your intention uh, doubt และ there are reasonable doubt as your intention to leave the territory of member state before expiry of the visa ก็กลัวว่าจะไม่กลับประเทศหลังจากที่หมดวีซ่านั่นแหละ นี่คือเหตุผลยอดฮิต แทบจะทุกคนที่โดนปฏิเสธก็จะเจอข้อนี้ อ่ะและทีนี้มาดูเหตุผล ซึ่งเฉพาะบางประเทศนะ ที่จะอธิบายนะ ซึ่ง เจ้าที่จำได้รู้สึกจะมีแค่ เนี่ยแหละนอร์เวย์เนี่ยแหละหนึ่งในนั้น แล้วก็เดนมาร์กแล้วก็เนเธอร์แลนด์ครับนอกนั้นเขาไม่อธิบายนะเขาแค่ติ๊กมาเฉยๆ เราก็เลยรู้ไง <laughs> ถ้าเกิดเขาไม่อธิบายเราก็ไม่รู้หรอก อ่าก็แต่ก็สั้นมากนะสำหรับคนนี้นะ <laughs> เออเขาก็เกริ่นด้วยว่า คือคือเอาพูดประโยคนึงไปแล้วไง you are young อะไรพวกเนี้ยนะเออเอาข้อความเด่นสุดแล้วกัน you are young คุณมันยังอายุน้อย have no children คุณไม่มีลูก and not married คุณไม่ได้แต่งงาน <laughs> นี่คือสาเหตุที่ทำให้ฉันโดนปฏิเสธ <laughs> เดี๋ยวครับเริ่มเอาทั้งข้อความก็คือ ก็คือเราได้เอาแปลเลยแล้วกัน เรา ได้พิจารณาจากสถานการณ์ในประเทศของคุณในบ้านเกิด ก็คืออ้างอิงตามอะไรอ่ะกฎระเบียบอะไรของหน่วยงานของเขาข้อนี้นี่นี้เออแล้วก็รวมทั้งข้อมูลอะไรที่คุณส่งมาเออรวบรัดเป็นภาษาไทย ทีนี้เหตุผลมีอยู่แค่สามข้อ ข้อหนึ่ง คุณไปเยี่ยมญาติ ข้อสอง คุณเมื่อกี้พูดไปแล้ว อายุน้อยไม่มีลูกไม่ได้แต่งงาน ข้อสาม เอ่อคุณ เอกสารของคุณ ไม่เอกสารการเงินไม่ ไม่มากพอ รวมทั้งเรื่องของพันธะทางครอบครัว หรือ ความผูกมัดกับประเทศบ้านเกิดของคุณไม่มากพอ อ่า you have not documented sufficient strong financial familial and society to your home country แล้วทำไง คุณไปเยี่ยมญาติ คุณมันไม่มีอะไรเลย เออ ไม่แต่ง ไม่มีลูก ไม่ อะไรทั้งสิ้น เงินคุณก็ไม่พอ เออหมายถึงว่าคุณส่งเอกสารเกี่ยวกันเงินไม่มากพอคือเขา
อันนี้คือถูกปฏิเสธมาก่อน
เออแล้วที่จะมาหาเรา อืม แล้วทีนี้ก็คือแล้วก็เตรียมเอกสารไม่เยอะพอด้วย ครับ ทีนี้เรามาดูจดหมายแนะนำตัวนะครับ ว่าคนนี้คือคือใครเป็นยังไงเราไม่บอกเพศนะ เอาเป็นว่า เขาอะจริง ๆ แล้วเคยไป เคยได้วีซ่าเชงเก้นมาแล้วครั้งหนึ่งด้วย เมื่อประมาณห้าปีที่แล้วอ่าแต่เขาอาจจะเห็นว่ามันห่างมานานแล้ว แล้วก็เขาก็ เอ่อไม่ผ่านด้วย <laughs> ก็เลยมา ครับไม่เคยมีเคสง่าย <laughs> เออมาแบบว่าง่ายๆเสร็จแล้วก็ผ่านอะไรไม่มีแล้วมีแต่ยากมาหา GoNoGuide เออก็เคยผ่านมาแล้วด้วย เอ้ยทำไมไม่ผ่านอีกวะรอบรอบรอบนี้ <laughs> เออ ครับ ก็คือห้าปีที่แล้วเคยไปแล้วก็ แต่ว่าตอนนั้นน่ะ ไปกับแม่ อืม ก็แล้วก็น้องสาวคือไปเป็นกลุ่มแล้วรอบที่แล้ว แต่รอบนี้ขอคนเดียว ซึ่ง ซึ่งครั้งนี้คนที่เชิญก็คือเป็น เป็นญาติเป็นลูกพี่ลูกน้อง อันนี้คือเราก็อธิบายความสัมพันธ์ด้วย อันนี้คือจดจดหมายที่เราทำให้นะ ไม่ใช่ของเขานะ ที่เราทำให้นะ <laughs> เออเราแนะนำตัวไปแล้วว่าอ๋อเรายังไม่ได้พูดถึง เราก็แนะนำตัวเสร็จแล้วเราก็บอกว่าเราจะไปทำอะไรใช่ไหมก็คือเราจะไปเยี่ยม ก็คืออายุไม่ไม่ห่างกันมาก เป็นลูกพี่ลูกน้อง ถ้าห่างกันมากก็คือจะเป็น เป็นญาติ เอ่อก็คือเธอเนี่ยไปอยู่นอร์เวย์มากกว่าสิบแปดปีแล้ว ที่เมืองนี้นี้นี้เออก็คือจะไปเยี่ยมคนญาติคนนี้ ซึ่งก็คนละนามสกุลอะไรกันด้วย แล้วก็ทาง ด้านความสัมพันธ์เนี่ย เธอเป็น ลูกสาวของคุณป้า อืม ก็คือ เดี๋ยวก่อน อ่าก็คืออ้างชื่อคุณป้าด้วย ก็คือกลายเป็นว่าครอบครัวของคุณป้าเนี่ยไปอยู่นอร์เวย์กันหลายคน อ่า ก็คือ คุณป้าเนี่ยก็คือเป็นพี่สาวของคุณพ่อของฉันอืมครับ ไปเยี่ยมพี่สาวพ่อเออประมาณนี้ ครับก็เราก็สนิทกันมากตั้งแต่ยังเด็กเลย รู้จักกันมามากกว่าสามสิบสี่ปี ตั้งแต่ฉันเกิด อืมก็เป็นพี่สาวพ่อนี่นะ <laughs> เออปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่นอร์เวย์นะ แต่ว่าก็ กลับไม่บ่อยก็คือสองปีครั้งเท่านั้นเอง พอกลับมาปุ๊บก็ไปเที่ยวที่ต่างๆในประเทศไทยด้วยกันซึ่งซึ่งตรงนี้จะต้องมีรูปยืนยัน แล้วก็ส่วนทางด้านเรื่องงานเนี่ย อ่าก็คือเราก็เขาก็เปิดร้านนะมีร้านของตัวเองด้วยเออ เกี่ยวกับขายสินค้าทางการเกษตร ก็ขายเกี่ยวกับอย่างเช่นกล้วย ใบกล้วย หรือผลิตภัณฑ์อื่นๆจากกล้วยทั้งหมดเลยเออ ก็คือเขาทำทุกอย่างคนเดียว เดี๋ยวก่อนมีอะไร เออ เออ ก็คือ ไม่มีทะเบียนการค้า อ่า ก็คือก็คือบรรยายเกี่ยวกับเรื่องงานไป แล้วก็ ฟาเอ่อผลผลิตก็คือมาจากฟาร์มมาจากไร่ของครอบครัว ซึ่งก็มีโฉนดที่ดินด้วยอ่าคือคือนี่คือหมายถึงว่าเรา เขียนอะไรไปเราก็จะส่งอันนั้นแต่ของเดิมเขาส่งหรือเปล่าเราไม่รู้ ครับก็ทีนี้คือ นะรายได้ก็เดือนละประมาณ ห้าหมื่น บาท ก็ถือว่าไม่น้อย แต่ว่าวงเล็บรายได้นะไม่ได้บอกกำไร <laughs> เออครับก็ไม่ได้ไปดูขนาดนั้นหรอกว่ากำไรเท่าไหร่รายได้เท่านี้กำไรเท่าไหร่เพราะว่าเขาจะดูจากบัญชีธนาคารที่ส่งมากกว่า ครับแล้วก็อ่ะ ความสัมพันธ์แล้วแล้วก็เหตุผลในการเชิญครับ ไปอยู่ตั้งสิบแปดปี เพิ่งจะเชิญ รอบที่สองอ่ะ แล้วรอบรอบที่แล้วก็ตั้งห้าปีก่อนด้วย ก็คือ คุณน้าเอ้ยคุณป้าเชิญไปนอร์เวย์ ยี่สิบเก้าวัน ก็คือ เคยเชิญไปแล้วทำไมจะเชิญอีกล่ะอ่าก็ เพราะว่าไม่ได้อันนี้เหตุผลนี้เราใส่ให้เองเลยนะ <laughs> เราเพิ่มน้ำให้ด้วยนะเออเขาบอกว่าเออเพราะว่าไม่ได้ไปเยี่ยมนานแล้วแหมตั้งห้าปีเออตั้งซึ่งตอนนั้นฉันก็ยัง ก็ก็ไม่เด็กแล้วนะเอ๊ะหรือเด็ก เออก็ก็ตอนนั้นก็ยังก็ก็ทำงานแล้วด้วยเออตอนนี้ก็ ก็อายุมากกว่าเดิมก็ยังก็ไม่ใช่ว่าไปตอนเป็นนักศึกษาแล้วผ่านหรือยังไงก็ไปตอนที่ทำงานแล้วด้วย ครับแล้วก็ เดี๋ยวกันอ่าเราก็เพิ่มให้อีกว่า เนี่ยเพราะว่าฉันเนี่ย ดูแลคุณน้าดีมากก็คือให้ แบบไปเที่ยวด้วยกันใช่ไหมล่ะเออดูแลคุณน้าทุกอย่างเพราะว่าคุณน้าไปอยู่ตั้งสิบแปดปีก็คงไม่ได้มีบ้านอะไรที่ที่ไทยอยู่แล้วอ่ะใช่ไหม เออถ้ามีบ้านแล้วกลับสองปีครั้งนี่บ้านเออใช้บ้านไม่คุ้มฉะนั้นไม่น่าจะมีฉะนั้นมาแล้วก็ต้องอยู่กับครอบครัวนี้แหละ อืมครับแล้วก็เธอก็อยากให้ได้เห็นความสวยงามของนอร์เวย์ซึ่งช่วงเวลาที่ไปเนี่ยเป็นช่วงที่กำลังสวย อ่าช่วงประมาณพฤศจิกาเอ้ยไม่ใช่พฤศจิกา <laughs> กันยากันยาเป็นช่วงที่กำลังสวยแล้วก็ไม่ได้ร้อนมาก ครับแล้วก็อาจจะพาไปเมืองต่างๆด้วยกันในนอร์เวย์เออไปดูแสงเหนือไปนู่นนั่นนี่ออสโล เบอร์เกนสตาวังเกอร์อะไรอีกสารพัดในนอร์เวย์ ซึ่งเราเติมให้อืม ครับแล้วก็ คุณน้าเนี่ยก็คือจะรับรับรองค่าใช้จ่ายการันตีค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างในขณะที่อยู่นอร์เวย์คือไม่ได้ออกเองเลย แล้วก็ทั้งให้ที่พักทั้งเรื่องการเงินและอื่นๆสุดท้ายก็คือสาเหตุที่ไอไอสิ่งที่ทำให้โดนปฏิเสธก็คือความผูกมัดกับประเทศ ครับซึ่งเราก็ต้องเพิ่มไปในนี้ ในจดหมายแนะนำตัวอ่า ก็คือฉัน แน่นอนว่าฉันจะกลับไทยแน่นอนในวันที่เท่านี้เท่านี้แล้วก็จะไม่อยู่เกินเวลาวีซ่าอ่าถ้ายิ่งโดนปฏิเสธมาเนี่ยนะเราจะต้องเพิ่มเหตุผลไปแล้วก็ ประมาณว่าเอ้าตอนเนี้ยกลับมาก็อย่างคนนี้กลับมาก็ต้องกลับมาทำธุรกิจต่อซึ่งทำมาเกินสี่ปีแล้วแล้วก็ธุรกิจกำลังไปได้ดี ฉะนั้นไม่มีเหตุผลอันนี้หมายถึงว่าเพิ่มมาอีกไม่มีเหตุผลว่าจะไม่ทำไมถึงจะไม่กลับแล้วก็ คุณต้องดูแลคุณพ่อด้วยซึ่งเป็นน้องชายของคุณของคุณป้าที่เชิญใช่ไหมเออแล้วใครทำงานแทนล่ะไปตั้งสามสิบวันก็คืออ่าน้องสาว ก็ใส่ชื่อไปด้วยครับ จะช่วยดูแลร้านแทน แล้วก็นี่ยังมีรถของตัวรถยนต์ของตัวเองด้วย แล้วก็มีใบนัดเอ่อกับคุณหมอฟัน ในอีกสามเดือนข้างหน้าคือเราอ้างอะไรไปเนี่ยเราต้องส่งด้วยนะ <laughs> เอออย่างใบนัดกับหมอฟันเนี่ย ต้องส่งด้วยนะ แต่ว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษนะก็คือแปลเองก็ได้หรือใครทำไม่เป็นก็ติดต่อ GoNoGuide เนี่ยบอกว่ามีรถยนต์เนี่ยก็ส่งทะเบียนรถด้วยนะ ไม่งั้นก็เป็นอ้างโคมลอยเฉยๆเนี่ยส่วนของธุรกิจครับก็คือจบจดหมายแนะนำตัวก็คือโดยรวมแล้ว สิ่งที่เราทำก็คือเราก็อ่าถ้าเคยได้วีซ่ามาแล้วอย่างคนนี้เราก็อ้างอิงไปด้วยแล้วก็ ใบวีซ่าใบเก่า ก็คือ ใส่หมายเลขวีซ่าไปด้วยมันจะอยู่มุมขวาบนเพื่อให้เขารู้ไงอ่าแล้วก็เนี่ยครั้งที่แล้วยังกลับเลย ทำไมครั้งนี้จะไม่กลับ เนี่ยแล้วก็เรื่องงานอ่าบรรยายไปเริ่มงานวันไหนแล้วก็รายละเอียด แล้วก็ ความสัมพันธ์เป็นอะไรกันกับผู้เชิญอย่างอันนี้เป็นญาติใช่ไหมเป็นคุณป้าคุณป้าคือยังไงคือญาติยังไม่ห่างมากก็โอเคนะอ่าแล้วก็ แล้วก็เหตุผลในการเชิญแล้วก็คุณป้าการันตีค่าใช้จ่ายให้หรือให้ให้แค่ที่พักอ่าก็บอกก็บอกกันไปแล้วก็ความผูกมัดกับประเทศบ้านเกิดครับโดยรวมคือคอนเซปต์ของจดหมายตรงนี้ แล้ว คนนี้เขาบกพร่องอะไร ก็สถานทูตบอกแล้ว you are young ยังเหรอก็ สามสิบสี่ปีที่แล้วที่รู้จักคุณป้ามาก็สามสิบกว่าก็ไม่ยังนะ เออก็ไม่ได้นะตอนแรกเราก็นึกว่าแบบ เออเห็นใบปฏิเสธเราก็นึกว่ายี่สิบต้นๆอ่ะสามสิบกว่าแล้วนี่นะเอ่อ no children เออไม่มีลูกอ่ะมันเป็นความผิดของฉันเหรอที่ไม่มีลูก ไม่ได้แต่งไม่ไม่ไม่ได้แต่งแล้ว ก็ไม่ได้หมายความไม่มีคู่ใช่ไหมอาจจะมีแต่ไม่ได้ คือคือจริงๆแล้วเนี่ยเขา ปฏิเสธอะไรมาก็คือจากหลักฐานที่ส่งแสดงว่าคนนี้ซึ่งสุดท้ายผ่าน ก็ไม่ผ่านเพราะว่าในตอนแรกเพราะว่าเขายังส่งไม่รัดกุมพอเพราะเขาไม่ได้มาตามล้วงหรอกว่าตามมาเช็คถึงบ้านอะไรขนาดนั้นหรอกก็คือดูแค่เอกสารที่คุณส่งนั่นแหละใช่ไหมอย่างเช่น เรื่องงาน ก็ ดูแล้วไม่มีทะเบียนการค้า ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นก็ จะบอกว่าไม่เป็นไรก็ไม่เชิงแต่ว่าถ้ามันไม่มีก็คือไม่มีให้ทำไงก็อย่างแรกก็คืออาจจดหมายแนะนำตัวเนี่ยต้องใส่รายละเอียดไปสองก็คือหาหลักฐานอื่นในเมื่อเราไม่มีหลักฐานราชการอย่างทะเบียนการค้าก็หาหลักฐานอื่นอ่าอย่างเช่นรูปภาพตอนทำงาน ตอนขายของที่เห็นหน้าชัดเจนอ่าหรือว่าใครทำอย่างอื่นที่มีพวกโซเชียล Facebook TikTok อะไรพวกนี้ก็ใส่ลิงก์ไปด้วย อ่าใส่หน้าเว็บหน้าโซเชียลอะไรไปด้วยครับแล้วก็ อื่นๆอ่าอย่างเนี้ยมีการซื้อขายใช่ไหม มีการซื้อขายกับเอเย่นหรือกับลูกเอ่อกับลูกค้าคงไม่มีใบเสร็จหรอกแต่กับเอเย่น ที่มารับไปขายต่อหรืออะไรก็ถ้ามีใบเสร็จตรงนั้นก็ส่งไปด้วยสักใบสองใบ ก็หลายใบก็ได้นะถ้าขยันแปลเพราะว่ามันต้องแปลหมดเลยไงใช่ไหมก็ต้องเอาเลือกเอาอันที่เด็ดๆหน่อยอ่า ครับก็คือมีรูปงานแล้วก็มีหลักฐานอื่นๆเท่าที่หาได้ใช่ไหมมีมีมีเว็บ โฆษณาออนไลน์อะไรหรือเปล่าถ้ามีก็ส่งถ้าไม่มีก็ก็ก็ไม่มี <laughs> ก็ต้องเป็นพวกใบเสร็จหรืออะไรที่ จากการขายอ่ะส่งไปแทน ครับก็น่าจะได้ประมาณนี้หรือว่าถ้านึกอะไรออกอีกเกี่ยวกับงานที่ทำก็ส่งไปอีก แต่ว่าที่สำคัญกว่าก็คือเขาอาจจะบกพร่องเรื่องนี้ด้วยก็ได้ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้เชิญ อย่างแรกเลยคือรูปถ่ายคู่ครับของญาติก็ด้วยนะก็คือตอนกลับมาเนี่ยมีรูปถ่ายร่วมกันไหม อันนี้ มีเยอะนะ ของเดิมมีเยอะหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าที่เราทำให้เนี่ยเราให้เขาส่งเยอะ แล้วก็ แน่นอนว่า อ้างว่าเป็นคุณป้าเนี่ย มีหลักฐานทางราชการที่เชื่อมโยงกันว่าเป็นป้าหลานกันจริงหรือไม่อย่างเช่นว่าอันนี้เป็นพี่สาวของพ่อใช่ไหม ฉะนั้นอันดับแรกเลยคือทะเบียนบ้านหรือสูติบัตรของทั้งคู่สูติบัตรคงหายากก็เอาทะเบียนบ้านไทยนะของทั้งคู่ทั้งของคุณอย่างอย่างเคสนี้เป็นป้าเป็นพี่สาวพ่อใช่ไหมอ่าก็ตัว ทะเบียนบ้านของตัวคุณป้าทะเบียนบ้านของคุณพ่อของผู้ยื่น ซึ่ง ในทะเบียนบ้านเขาจะบอกว่าพ่อกับแม่ของคนคนนั้นชื่ออะไรฉะนั้นชื่อมันจะตรงกันอาจจะขีดไฮไลท์ไปด้วยก็ได้ ของทั้งสองคน แล้วก็ทะเบียนบ้านของตัวผู้ยื่นเองเพื่อจะลิงก์ว่าเป็นลูกของพ่อคนนี้ ครับก็คือสามทะเบียนบ้านอ่าแล้วก็อย่าลืมเป็นภาษาอังกฤษ ครับก็ก็ขีดไฮไลท์กันไปให้ให้เห็นอย่างของผู้ยื่นก็อ่าไฮไลท์ที่ชื่อพ่อเลย แล้วก็ของบางคนจะมีหมายเลขบัตรประชาชนของ ของพ่อแม่ใส่อยู่ในนั้นด้วยอ่ะก็ขีดไฮไลท์เลขบัตรประชาชนด้วย คือถ้าถ้าสูติบัตรได้เนี่ยมันจะชัดกว่าเพราะว่าเขาจะเป็นใส่มาทั้งชื่อนามสกุลของพ่อแม่เลยแล้วก็เลขบัตรชัวร์ๆแต่ว่าทะเบียนบ้านนี้เขาอาจจะไม่รู้ดิบางคนก็มีแต่ชื่อเฉยๆนามสกุลไม่มีแน่นอนบางคนก็ไม่พ่อแม่ก็ไม่ได้ใส่ เลขบัตรประชาชนให้ด้วยอีกต่างหากอะไรอย่างเงี้ย เออฉะนั้นทะเบียนบ้านก็จะอ่อนกว่าแต่ก็จะหาง่ายไง ครับก็คือหลักฐานความสัมพันธ์กับผู้เชิญนะ รูปถ่ายแล้วก็ หลักฐานราชการ ที่ยืนยันครับที่ลิงก์กันให้ได้อ่าอันนี้ยังยังลิงก์ได้แต่ถ้าเกิดใครลิงก์ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเป็นป้าห่างมากๆอันนี้ยังเป็นพี่สาวพ่อไงยังนับกันได้อยู่ เนี่ยถ้าขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยนะ เออ อาจจะนับกันไม่ได้ก็ ต้องพึ่งพารูปถ่ายแล้วก็เขียน Family Tree ที่ว่าโยงจากบรรพบุรุษคนไหนนายกนายนายกนางขอเสร็จแล้วก็โยงมาจนถึงผู้เชิญแล้วก็อีกสายหนึ่งก็คือเราก็คือใส่ชื่อกับนามสกุลของทุกคนที่เกี่ยวข้อง เป็นภาษาอังกฤษครับรูปไม่ต้องก็ได้ แล้วก็ อะไรอีกหลักฐานกับความผูกมัดกับบ้านเกิด ก็ อย่างอันนี้ทำ ทำทำเปิดร้านอืม เรียกว่าทำธุรกิจเหมือนดูหรูแต่จริงๆคือเปิดร้านขายสินค้าเกษตรนั่นแหละ ก็ อ่าเรื่องก็คือเรื่องงานเนี่ยคือจริงๆเรื่องงานถือว่าเป็นความผูกมัดกับบ้านเกิดอย่างหนึ่งนะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ส่งอะไรมากก็เลยเลยเรื่องงานเลยอ่อนใช่ไหมเราก็อ่าเพิ่มไปแล้วที่บอกเมื่อกี้นี้รูปถ่ายตอนทำงานแล้วก็อ่าพวกใบเสร็จอะไรต่างๆที่ถ้ามีแล้วก็แปลภาษาอังกฤษแล้วก็ความผูกมัดกับบ้านเกิดอย่างอื่นก็คือก็คือแจ้งว่าต้องกลับมาดูแลพ่ออ่ะทะเบียนบ้านของพ่อแล้วก็อ่ะเพิ่มบัตรประชาชนของพ่อด้วยอ่ะ แล้วก็ดูแลยังไงมีไหม เออก็ถ้าพ่อยังแข็งแรงอยู่คงไม่มีลูกดูแลนะก็ไม่เป็นไรแล้วก็อ่านี่มีมีรถ ของตัวเองก็อ่านี่ก็ทะเบียนรถยนต์แล้วก็ อ่านัดหมอ ก็ ก็ส่ง ครับ ก็คือเท่าเท่าที่มีแล้วก็ออฟมักจะให้เพิ่มรูปภาพของครอบครัวด้วย ก็คืออ่าอ้างว่ามีใครอ่ะมีพ่อมีน้องสาวหรืออะไรอ่ะก็รูปถ่ายครอบครัว ครับคือเป็นการเสริมเฉยๆ อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีนะบางคนจะบอกว่าโอ๊ยไม่มี ภาระอะไรเลยทรัพย์สินไม่มีเนี่ยเนี่ยอย่างออฟเนี่ยไม่มีฉะนั้นหมายถึงว่าออฟเคยมี เคยมีภาระแต่ว่าหมายถึงว่าครั้งหลังเราไม่มี ออฟก็ไม่ได้ส่งไง <laughs> ครับแล้วแต่ว่ามีหรือไม่มี โอเคทีนี้ อะไร ขอมาขอทวนนิดนึงนะครับ คนนี้เป็นเคสที่ถูกปฏิเสธวีซ่า มาก่อน สถานทูตให้เหตุผลว่ากลัวว่าจะไม่กลับประเทศ หลังจากที่จบแล้วก็คือเหมือนกลัวจะไปหางานทำที่นู่นแล้วก็ลักลอบอยู่ต่อไม่ยอมกลับมา แล้วก็สถานะส่วนตัวก็คือ อายุยังน้อยวงเล็บก็ไม่น้อยนะสามสิบต้นๆแล้วนะ เออแล้วก็ไม่มีภาระอะไรมากคือคือเขาบอกว่า ไม่ ไม่มีลูกไม่ได้แต่งงานก็คือเป็นเรื่องของความผูกมัดไงไม่มี การแต่งงานก็คือใครมีทะเบียนสมรสแล้วอ่ะเอ่อแต่งแต่งงานแล้วอ่ะก็จะถือว่ามีความผูกมัดอยู่ด้วยเหมือนกันนะอันนี้ไม่มี เขามองว่าเป็นแรงจูงใจน้อย มีแรงจูงใจน้อยที่จะกลับประเทศ ฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่มีเลยแบบเนี้ยอ่ะก็ต้องไปเน้นเรื่องงานใช่ไหมเรื่องงานมีโอเคไหมเออ ถ้ามีลูกก็ถือว่ามีความผูกมัดกับประเทศเหมือนกัน
แต่สรุปว่าที่บอกว่าอายุน้อยไม่มีลูกและไม่แต่งงานเนี่ย จีคิดว่าเขาเป็น จะเรียกว่า มันไม่เกี่ยว แล้วมันเป็นข้ออ้าง ก็ได้ไหม ใช้คำว่าไหมเพื่อเซฟตัวเองนิดนึง
อืม เอ่อก็กลัวคนจะฝังหัวว่าอ๋อฉันไม่มี ลูกไม่มีไม่แต่งงานฉันก็จะไม่ผ่านหรืออะไรเงี้ยเอาว่าโดยรวมทั้งหมดคือเขาหา หาข้ออ้างในการปฏิเสธ เรื่องของเรื่องคือเราอาจจะส่งเอกสารไม่ครบเท่านั้นเองคือไม่มากพอหนึ่งคือไม่มากครบแต่ไม่มากพอ สองคือบางคนอาจจะไม่ครบโดยเฉพาะคนที่เคยไม่ผ่านมาก่อนเอ้ยคือหมายถึงว่าคนคนที่เคยผ่านมาแล้วหนึ่งครั้งแล้วครั้งที่สองขอแล้วไม่ผ่านอาจจะเป็นไปได้ว่าส่งเอกสารไม่ครบไม่ได้ส่งเยอะเหมือนรอบแรก ครับก็คือสองประเด็นเขาส่งเอกสารไม่มากพอ ก็เลยไม่ผ่านเท่านั้นเองแล้วทีนี้สถานทูตก็เลยจะต้องมาคิดเหตุผลว่าจะปฏิเสธยังไงซึ่งก็ให้มาสั้นมากก็แสดงว่าจริงๆไม่ค่อยมี <laughs> ไม่ค่อยมีเหตุผลก็หาหาทางจับผิดให้ได้แล้วก็เขียนมาสั้นๆ
คือคือสถานทูตไม่ได้ผิด แต่ว่าคนที่ยื่นน่ะอาจจะยื่นไม่ครบ เพราะว่ารู้ตัวรู้สึกว่าเราเคยผ่านมาก่อนแล้ว ก็เลยนึกว่าส่งแค่ใบสมัครกับใบการันตีอะไรไปแล้วก็จบ
อืม
คือคือคือจีคิดว่าสถานทูตอาจคือไม่ได้ผิดเพราะว่าเขาเป็นมืออาชีพแต่ว่าไอ้คนส่งนั่นแหละส่งไม่ครบไงชะล่าใจที่ว่าว่าเคยอ่ะเคยผ่านแล้ว
เออใช่ ใช่อ่าอ๋อแล้วก็อื่นๆนะที่เมื่อกี้ไม่ได้พูดก็ เอกสารของผู้เชิญก็ต้องส่งให้ครบอ่าคือความสัมพันธ์เราพูดไปแล้วรูปถ่ายอ๋อเอาเน้นใหม่ ส่วนของผู้เชิญก็จะมีสองส่วนคือความสัมพันธ์ใช่ไหมความสัมพันธ์เพราะว่าสถานทูตเนี่ยเขาจะดู เอกสารเขาจะวีซ่าเยี่ยมเยียนนะเฉพาะวีซ่าเยี่ยมเยียน สถานทูตเขาจะดูเอกสารผู้เชิญก็ต่อเมื่อ เขาเชื่อว่าผู้ยื่นกับผู้เชิญเนี่ยรู้จักกันจริงมีความสัมพันธ์ เป็นตึ๊ดๆอย่างเอ้ยเป็นอ่ะอย่างอย่างตึ๊ดๆเนี่ยก็คือหมายถึงว่าอย่างอันเนี้ยเป็นป้าหลานอ่ะมีความสัมพันธ์เป็นป้าหลานกันจริงๆ หรือเป็นแฟนก็คือเป็นแฟนกันจริงๆแล้วเขาถึงจะไปดูเอกสารผู้เชิญ ฉะนั้นถ้าเขาไม่เชื่อปุ๊บ ก็ปิดเลยไม่ผ่านชัวร์ครับก็อันดับแรกคือรูปถ่ายคู่อ่าเคยผู้เชิญเคยมาไทย ก็รู้ก็รู้จักบอกว่ารู้จักกันมาตั้งนานขนาดนั้นเนี่ยก็ต้องควรจะต้องมีบ้างอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะส่งไปให้เยอะที่สุดแล้วก็ ถ้ารูปถ่ายน้อยก็เพิ่มรูปวิดีโอคอลเข้าไปด้วยคุยกันแบบเห็นหน้าส่งไปเลย สามสิบสี่สิบ รูป แต่เกิดรูปถ่ายเยอะอยู่แล้วอาจจะส่งวิดีโอคอลน้อยหน่อยหรืออาจจะไม่ได้ส่งก็แล้วแต่ แต่เกิดเอาชัวร์ก็ส่งเยอะทั้งคู่ นี่คือความสัมพันธ์นะอ๋อถ้ากรณีญาตินะ มันก็มีเพิ่มอีกใช่ไหมเอาบอกไปแล้วเมื่อกี้นี้ คนคนอย่างคนนี้เป็นพี่สาวผู้เชิญเป็นพี่สาวของพ่อฉะนั้นก็คือทะเบียนบ้าน ของผู้เชิญกับทะเบียนบ้านของพ่อเพราะจะได้ลิงก์กันเพราะว่าทะเบียนในทะเบียนบ้านมีบอกไว้อยู่แล้วว่าพ่อแม่ของทั้งสองคนคือป้ากับพ่อของผู้ยื่นเนี่ย พ่อแม่คนเดียวกัน อ่าขีดไฮไลท์ไปพ่อแม่คนเดียวกันนะอ่าเลขบัตรประชาชนเลขเดียวกันนะ ของของพ่อแม่ของทั้งสองคนเนี่ยแล้วก็ส่งทะเบียนบ้านผู้ยื่นเพื่อที่จะลิงก์กันว่าเป็นลูกของ ของพ่อเออครับนี่คือความหลักฐานทางราชการที่ใช้ยืนยันได้ ครับสรุปว่าหลักฐานความสัมพันธ์มีรูปต่างๆรูปถ่ายคู่รูปวิดีโอคอลแล้วก็หลักฐานราชการ ทีนี้หลักฐานของผู้เชิญเอกสาร ก็ต้องส่งให้ครบ ส่งให้ครบยังไงก็คือหนึ่งคือพาสปอร์ตแน่ๆสองคือตราประทับเข้าไทย ของผู้เชิญถึงถึงแม้ว่าเคสนี้จะบอกว่ากลับมาสองปีครั้งมันก็ต้องมีบ้างใช่ไหมอ่าของผู้เชิญ ครับแล้วก็จดหมายเชิญอืมจดหมายเชิญซึ่ง GoNoGuide มีตัวอย่างอยู่นะอยู่เป็นอีบุ๊กนะอยู่ดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอหรือเข้าไปที่ gonoguide dot com slash letter นะครับถ้าผู้เชิญไม่รู้จะเขียนยังไง ก็ดูในนั้นแล้วก็เฉพาะบางประเทศจะมีใบการันตีอย่างนอร์เวย์มี แต่นอร์เวย์ง่ายหน่อยก็คืออาจจะดาวน์โหลดมาแล้วก็ ปริ้นแล้วก็กรอกแล้วก็ถ่ายรูปส่งกลับมา คือส่งอีเมลส่งไลน์มาได้เลย ไม่ต้องส่งไปรษณีย์ หรือนอร์เวย์ตอนนี้มีเพิ่มแล้วก็คือกรอกออนไลน์ แล้วก็เสร็จก็ส่งโค้ดมา อ่าอันนี้ง่ายหน่อย แต่บางประเทศอาจจะต้องแบบไปติดต่อ town hall ก็คือศาลากลางแล้วก็ได้ตาปั๊มแล้วเอ่อได้ได้ใบการันตีพร้อมตาปั๊มแล้วก็ต้องส่งตัวจริงมาให้เรา ครับก็คือใบการันตี แล้วก็สุดท้ายก็คือบัญชีธนาคารย้อนหลังสามเดือนของผู้เชิญ อันนี้ อันนี้ต้องส่ง การันตีค่าใช้จ่ายแล้วไม่ส่งแล้วจะ เรียกว่าการันตีได้ยังไง <laughs> ครับพาสปอร์ตตาประทับเข้าไทยจดหมายเชิญใบการันตีถ้าถ้ามีถ้าต้องส่งแล้วก็บัญชีธนาคารย้อนหลังสามเดือน แค่นี้ ห้าอย่าง แต่เกิดจะส่งมากกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่ผู้เชิญความซีเรียส อ่าแล้วก็ อะไรอีกนะลืมแล้ว
เรามีอีบุ๊กด้วยนะ
อ่าอีบุ๊ก
วิธีขอวีซ่านอร์เวย์ด้วยตัวเองเป็นอีบุ๊กศึกษาเองได้หมด gonoguide dot com slash nw
ใช่แล้ว ใช่แล้ว โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามก็ถามที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย แล้วก็ติดตาม GoNoGuide ก็คือ gonoguide dot com